สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Smile to Sunshine by Spectre Brand ค่ะ วันนี้นะคะ คุณแพรเป็นสาวออฟฟิศค่ะ ไม่เคยแต่งหน้าเลยใช่ไหมคะ คือไปทำงานก็จะทาแต่ปากอย่างเดียว แต่มีปัญหาว่าเวลาจะไปงานหรือมีงานที่ต้องออกงานเนี่ยนะคะบางทีแต่งหน้าเนี่ย ในตาสองข้างเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าตาข้างหนึ่งเนี่ยจะตก แล้วก็หนังตาก็คือหมายความว่าเส้นของตาพับสองชั้นเนี่ยไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีวิธีแก้ค่ะ ให้ตาสองข้างเนี่ยเท่ากันนะคะเรามีเทคนิคนะคะแต่เทคนิคเนี้ยบางท่านก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง จริงๆแล้วเนี่ยเรามีอุปกรณ์การช่วยค่ะนะคะเรามีสกอตเทปที่สามารถที่จะติดตาตัวเนี้ยให้ชั้นตาพับสองชั้นเนี่ยเท่ากันได้ แต่ก่อนอื่นที่เราจะแต่งหน้านะคะ เราก็ต้อง ทา moisture ก่อนค่ะนะคะ แล้วก็ทา Spectre Brand เจลเพื่อจะกันแดดแสงไฟนะฮะไปงานก็มีแสงไฟที่จะทำให้หน้าเราเนี่ยเกิดฝ้าได้เหมือนกัน แต่ก่อนที่จะทาเจลนะฮะนี่เป็นเทคนิคเหมือนกัน ถ้าเราจะติดสกอตเทปนะฮะที่ตาเนี่ยเราต้องทาตอนที่หน้าเราเนี่ยไม่มี makeup หรือมี moisture ค่ะ เพราะตัว moisture หรือตัว Spectra Gel ตัวนี้นะฮะจะเคลือบหน้าทำให้ตัวสกอตเทปเนี่ยไม่ติดฉะนั้นเนี่ยเทคนิคก็คือว่าเราต้องติดก่อนที่เราจะทาเจลนะคะ เนี่ยสกอตเทปตัวนี้นะคะ เราใช้สกอตเทปแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัดออกมาเป็นแบบว่า ให้แบบว่า พอดีกับตาเราเลยนะคะ เอาทิชชู่เช็ด เปลือกตานิดนึงค่ะนะฮะให้น้ำมันมันออกไปกับเปลือกตาให้หมดก่อน ดันขึ้นไปฮะให้ตัวเทปเนี่ยมันแน่นนะฮะ ดูตาสองชั้นโตเท่ากันแล้วนะคะ ตอนนี้แล้วค่ะเราก็มาทา moisture ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ลืมไม่ได้นะคะ Spectre Brand Gel หนึ่งข้อองคุลี หนึ่งข้อองคุลีค่ะนะฮะ ทาในจุดที่สูงๆทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นสันจมูกโหนกแก้มนะฮะหน้าผากเพราะจุดนี้จะเป็นจุดที่ รับแสงไฟแสงแดดโดยตรง เทคนิคก็คือต้องรอให้เขาซึมแป๊บนึงนะคะถึงจะลงรองพื้นได้ พอเราติดสกอตเทปเรียบร้อยนะคะ เรามองกับกระจกนะคะแล้วก็ ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มนะคะนะฮะเพื่อจะทำให้ตาของเราเนี่ยโตขึ้นและมีเงาขึ้นเนี่ย เราวาดจากหางตานะคะ ขึ้นไปเหนือเส้นตาพับสองชั้นนะคะให้เหนือแผ่นเทปที่เราทาอยู่เมื่อกี้นะคะ ให้ตาเราดูมี ความลึกขึ้นมานะคะมองต่ำนิดนึงค่ะนะคะเกลี่ย blend สีนี้ให้มันฟุ้งขึ้นไปค่ะ การแต่งตาอย่างนี้จะทำให้ตาโตนะคุณแพรนะตามันจะโตขึ้นมานิดนึงแล้วก็ ช่วยทำให้ตาของเราสองข้างเนี้ยเท่ากันด้วยนะฮะทีนี้เวลาคุณแพรจะแต่งตาอย่างนี้เนี่ยต้องติดสกอตเทปก่อนเสมอนะฮะ ขนตาปลอมก็ช่วยได้ค่ะนะช่วยทำให้ตาเนี้ยดู โตขึ้น แต่คุณแพรเป็นคนที่แต่งหน้าแล้วก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ พอแต่งแล้วหน้าก็ไม่เหมือนเดิม เสร็จแล้ว ไปทางนี้นะเดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ ก็เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะคือเทคนิคการทำให้ตาสองข้างเท่ากันนะคะ โดยการใช้สกอตเทปค่ะ